สอง เอ้ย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  เอ้ยมันมาดังไงไทยบ้านนอก ไอ้ตัวนั้นดังป่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยมันมืดอ่ะ
พอแล้วตัวนี้พอแล้วอ๋อเจ้ามีสองอันเลยบอกไม่นะ เออมีสองอัน เออให้อาจารย์ใส่อันหนึ่งอาจารย์หน่อย ครับเออ เอา เริ่มมึนแล้วท่านนี่นะเอาเร็วๆป้าแตนมานี่มาเล่นเกมนี่เราเนี่ย เอาให้ใครให้ใครคำใคร ทายกี่คนเอาให้เร็วๆ มา
ขอคำละคำสองคนเหรอ
เอา
อันนี้กำลังเล่นเกม ชื่อว่าปิดตาหารักหรือยังไงนี่แหละนะคะ
เอาทีละคนอืม
เออก็ ไม่แน่ใจนะ <coughs>
เอาไม้มา เอามาอันนึงนี่ให้อาจารย์หมดเลยบอก ไม้มันใช้ได้สองอัน
ไปตามคนเลย
แล้วอีกอันนึงไปไหน
ครับครับขอ
โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้ไหม
ขอบคุณมากค่ะคุณก็ มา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 ช่องเล็กๆมากนะคะ
ไปยังชิบดัง เอา ไฟเบิดบ่
ไม่ได้หมดค่ะหนูหมายถึง
โอ้ เอาเอา
กำลังเริ่มแล้วเหรอกำลังเริ่มเล่นแล้วนะ
ไม่เห็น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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย พอพอเอาใคร
เดี๋ยวรองเท้า รองเท้า
คุณตาบอก
เพลงจบเลยแล้วเพลง
อ้าวฮันนี่สีกกอกถอยถอย อ่า พอแล้ว
เดี๋ยวนะ
ใคร
โกโก้ไลท์
อ้าวโกโก้ไลท์ถอย อ้าวเปิด ให้คือเอาหลายคนแน่บิ อ้าว เอ้ยเอ้ยพอจะไปหมุนมันจะมันจะงง เฮ้ยอย่าเอาคนนี้เขาจะจับได้อันนี้มันรู้ตัวเออเออเออเอาเอาจูจีเอาจูจี เออ อย่าบีบคอเด้อ โอ้ยสิคำเบิดสบอเดี๋ยวก็ไปถือหำเขาเลยน้อยๆนะ เอาใครจะตอบใครก่อน เอา
เดิมหรือเปล่าเนี่ย ตุ้มตาม
ตูมตามถอย โอ้ย ปวดโพมาโม่แตง ไข่นอลมหนาวพัดมา ไข่นอ แม่บ้านเป่าหอมโอ้ ค่อยว่าสงสัยต้อง
สวัสดีค่ะ
เอาเพชรจังไหนบัตรเนี่ย
ไฟดับ ไวไฟ หายเดี๋ยวหนูซ่อมไปก่อนอ๋อค่ะคุณ
อ่า เอาอันนี้ให้เป็นทีมหมดรางวัล
ศักดิ์สิทธิ์ อ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มา
เอาเอาเอา เอาเขาสิแบ่งยังไงกันล่ะป้า
เยี่ยมกระท่อมชมจันทร์บ้านค่ะ
ฮะ เขาสิแบ่งยังไงกันบัดนี้
ค่ะคุณณัฐาสวัสดีค่ะคุณณัฐา
โอ้
ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาค่ะ
เสือพาไปคิดได้ไงคำคนที่สองบอกตูมตาม
ตอนนี้นี่แหละอยู่ที่งานที่กกอก
ตูมตามยังกระถังเบียร์ โอ้ย คำครั้งแรกโกโก้ไลท์ พอเอาหุ่นเสมอกันเข้ามาตูมตาม โอ้ เจ้าหาวถึงไหนวะเนี่ย หุ่นคนละเรื่องเลย แทนที่จะตอบใกล้เคียงเออโจ้กกอกเนี่ยใกล้เคียงกันหุ่น เอ้าไม่ยังบ้านี่ พอเขาเล่นของเด้อเนี่ยเขาเล่นของเด้อเนี่ยเนาะ
โอ้ยยังแรงพอให้เขาเดาๆได้อยู่ เอามาสามต่อมา
แบตเริ่มเบิดแล้วเด้อบ้านี่อืม
ให้โอกาส
ให้ดูบรรยากาศนะคะยูทูบเบอร์
ขวัญป้านี่
น่าจะมาเกือบทุกช่องเนาะ
พวกทั้งทีมได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นป้าได้เอาเยอะ ได้เบิร์ดบอก
แบตเบิดแล้วของกัน
สมแล้วสมแล้ว ไอ้มันหูดังเรื่องสิแม่ว่าเกาไอ้ดังฮักเนี่ย
ตอนนี้ย่าหนิงไปเล่นเกมนะคะทุกท่าน ตอนนี้ป้าเปียกจากกระท่อมชมจันทร์นะคะ มามาเลื่อนดูให้มาทักทายให้สวัสดีนะคะทุกท่าน
เขารู้แกวเขาเลือกเองใช่ไหมเขาจะเดาใช่ไหม
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาที่ช่องย่าหนิงนะคะ
ให้ค่ะป้าเลือกให้เลย
อ่าตอนนี้ย่าหนิงไปเล่นเกมอยู่นะคะก็ฝากกล้องไว้กับป้าเปียกเนาะ
นั่งเลยเดี๋ยวรู้
อย่าให้
เดี๋ยวนั่งเลยเดี๋ยวรู้
จะดูแลไม่ให้ล้ม <laughs> แต่ว่าป้าก็ไม่ได้มาอ่านคอมเมนต์ให้เนาะ ขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะ
คนหนึ่งคนนี้นะ
ใครมาจับมาจับหัวนี่จำไม่ได้เนี่ยไม่ใช่แล้ว
ป้าก็ถ่ายคลิปเก็บภาพบรรยากาศไปด้วยนะคะ
เอาเออ
ภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ
เอา โอเคจับ
มีเยอะอยู่นะคะ
เอา เห็นไหม
หมุนหมุน
เอา จับเลย เฮ้ย เล่นของแล้วทางนั้นเล่นของแล้ว โอ้มาลักกะไก่มาลักกะไก่มาลักกะไก่
มาดูกันว่าช้างเท้าหน้ากับช้างเท้าหลังใครจะเหนือกว่ากัน
ต้นฮัก อ้าวผู้หญิง ตอบ
แกะแกะ
สองช่องนะคะ แม่ดากกอกแล้วก็แม่ดาแฟมิลี่
เมื่อเมื่อกี้เขาจับคำอะไรเมื่อกี้เนี่ย อ๋ออ้าวอ้าวคนที่สองเข้ามา
คนแรกเสมอกันไปแล้วคนที่สองมา เสมอแล้วเสมอแล้วโอ้ขั้นขั้นประกาศว่าสร้างเท่านาสร้างเท่าหลังนี่เพิ่นเสมอกันเลยเนาะ เพิ่นใหญ่เพิ่นเสียเปรียบ
แล้วจะพูดทำไมวะเนี่ยโอ้ยส่งซิกกันได้เนี่ย
เอาหายใจ
เอ้าจับ ผู้หญิงพร้อมจับเลย
จับเลยครับ
จับแล้วค่ะรู้แล้ว
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
ฮะจับแล้วป่ะ
สร้างเท่านานั่งมาคักบ้านนี่
แม่บ้านเบ่าหอม
เอ้าโอ้ยจบไปนอกเกมเนาะบัตรเนี่ย เอ้าชื่อช่องว่าไงโจ้รักลุงพลเออก็บอกแล้วว่ามีคนเปลี่ยนชื่อช่อง
คู่นี้ สุดยอดกับสูสี
เอ้า
เสมอกันแล้วคู่นี้ลุง
พอละมั้ง
ยังแม็กลึกสัปดาห์จะเห็นหมดอ่ะ
โอ้ยบอกแล้วจะเคลียร์แล้วเขาว่าเขาเบิ่งหุ่นกันเบิดแล้ว
ตาปอตา ปอตา
อ้าวเข้ามา
ไม่เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าครับ
เข้ามา เข้าไป อ่ะเข้ามา เอาลุย
ทีมนี้แบบชอบในเกมมากทีมเนี้ย
เฮ้ย โอ้ ยสู โอ้ยจับสูงๆนะ
เขามีการปลอมตัวนะคะ
โอ้ยสูงๆนะ โอ้ย อย่าบีบเด้ออย่าบีบเด้ออย่าหยิกเด้ออย่าหยิกเด้อโอ้ยอย่าหยิกอย่าหยิกโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอย่างนี้รู้แล้วอ่ะถอยพอแล้วบีบ
จับ จับนุ่มปานจับมัน
โอ้ ย โอ้ถ้าขนาดนี้ละทายไม่ถูกก็เกินไปแล้ว
ไม่ทีมนี้เขาเขาแบบว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์นะคะเลย
ขึ้นหน่อย
ทำให้สนุกมากๆเลยปลอมแปลงปลอมแปลงเอกสารด้วย
ไปนะ เอามาใหม่นะ ขึ้นหน่อยจริงๆเนาะ